สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมกับครูหยกนะคะ และวันนี้นักเรียนชั้นป .3 จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสินค้าและบริการที่รัฐจัดหาและให้บริการ จะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สินค้าและบริการที่รัฐจัดหาให้ สวัสดีครับน้องๆ ได้เวลาที่เราจะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ น้องๆจดจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยว่าเราได้เรียนรู้เรื่องราวของเศรษฐศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องอะไรกันไปแล้วบ้าง อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ น้องๆ คงเคยได้ใช้สินค้าและบริการต่างๆ กันมาพอสมควรแล้วนะครับ ในปัจจุบันมีสินค้าและบริการต่างๆ มากมายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา ซึ่งผู้ที่ให้บริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนทั่วไป เป็นผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการนะครับ แต่สินค้าและบริการบางอย่าง รัฐบาลหรือราชการก็เป็นผู้สร้างสินค้าและบริการเหล่านั้นให้กับประชาชน เพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของประชาชนครับ แล้วน้องๆทราบไหมครับ ว่าสินค้าและบริการที่รัฐจัดหามาให้นั้นมีอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ วันนี้ที่ชุมชนของพลอยมีการจัดให้มีการตรวจสุขภาพร่างกายและสุขภาพฟัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่ศูนย์สุขภาพชุมชนครับ วันนี้มีคนมารับบริการกันมากมายเลย ต่างคนต่างหอบลูกจูงหลานมาเข้าแถวรับบริการกัน ทุกคนมีความตื่นตัวในการดูแลรักษาสุขภาพกันมากเลยนะครับ ครอบครัวของพลอยก็เช่นเดียวกันครับ ทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณพ่อ คุณแม่ และพลอยก็พากันมาเข้ารับบริการตรวจสุขภาพร่างกายและสุขภาพฟันครับ ทั้ง 5 คนเมื่อลงทะเบียนเสร็จก็มานั่งรอเข้ารับบริการ วันนี้คนเยอะแยะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวปู่และย่านั่งรอคุณหมอเรียกตรงนี้นะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ คนเยอะแยะเลย เมื่อกี้หนูยังเจอครูไพลินด้วยค่ะ เป็นบริการฟรีแก่ประชาชนนี่จ๊ะ และเป็นประโยชน์กับสุขภาพประชาชนอย่างนี้ด้วย คนเยอะเป็นเรื่องธรรมดา น่าดีใจที่คนในชุมชนของเรามองเห็นประโยชน์ของการรักษาสุขภาพนะ
จ้าแม่ มีคุณหมอและพยาบาลเยอะอย่างนี้คงใช้เวลาไม่นาน สักพักก็คงเสร็จ พวกเราก็ไปนั่งรอคุณหมอเรียกตรวจด้วยดีกว่านะ
ไปกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่กับคุณย่าสุขภาพเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังแข็งแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ คุณหมอบอกว่าหนูสุขภาพดีมากเลยค่ะ ต้องเป็นเพราะคุณแม่ทำแต่อาหารที่มีประโยชน์ให้กินแน่ๆเลยค่ะ
จ้ะทั้งปู่และย่ายังแข็งแรงอยู่เลี้ยงพลอยได้อีกนานเลยจ้ะแต่ฟันของปู่นี่สิคุณหมอบอกว่าหมดหวังแล้วล่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณปู่ ฟันของคุณปู่เป็นอะไรเหรอคะ
ก็ฟันของปู่มันไม่เหลือแล้วสิจ๊ะเนี่ยคุณหมอบอกไม่มีหวังที่ฟันจะขึ้นแล้วจ้ะ
ปู่นี่ทำตลกอยู่เรื่อยเลย ถ้าพลอยไม่อยากฟันหลอแบบปู่ ก็รักษาสุขภาพฟันดีๆนะลูก อย่าลืมแปรงฟัน แล้วอย่ากินขนมหวานมากนะ
ค่ะคุณย่า คุณย่าพูดเหมือนคุณหมอเลยค่ะ ดีจังเลยนะคะ ครอบครัวของเรามีสุขภาพที่ดีกันทุกคนเลย ยกเว้นสุขภาพฟันคุณปู่คนเดียว
ศูนย์สุขภาพชุมชนเป็นสถานที่ที่ทางรัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อให้การบริการตรวจรักษาโรคให้แก่คนในชุมชนครับ เช่น สถานีอนามัยตามเขตต่างๆในกรุงเทพและต่างจังหวัด ครอบครัวของพลอยก็ได้ไปใช้บริการตรวจสุขภาพร่างกายและสุขภาพฟันที่ศูนย์สุขภาพชุมชนที่ทางรัฐบาลจัดให้บริการกับประชาชนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งที่คนในชุมชนได้รับประโยชน์จากสินค้าและบริการที่ทางรัฐจัดหาให้นะครับ น้องๆครับ ทราบไหมครับว่าสินค้าและบริการที่รัฐจัดหามาให้ประชาชนมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ ได้แก่ ถนน โรงเรียน โรงพยาบาล รถไฟ ไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์สาธารณะ เป็นต้น
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆครับ สินค้าและบริการที่รัฐจัดหาให้เราได้ใช้บริการกันมีมากมายเลยนะครับ ในด้านการศึกษาก็อย่างเช่น การจัดตั้งโรงเรียน การสร้างห้องสมุดเพื่อให้เราได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ ด้านความสะดวกสบายอย่างเช่น การสร้างถนน จัดให้มีรถไฟ รถประจำทางอำนวยความสะดวกให้เราสามารถเดินทางไปที่ต่างๆได้อย่างสะดวกและประหยัด ในด้านความปลอดภัย เช่น การมีบริการโรงพยาบาลไว้ดูแลรักษาให้กับประชาชนนั่นเองครับ สิ่งเหล่านี้ก็เพื่อให้คนในชุมชน คนในประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทางด้านการศึกษา ด้านความสะดวกสบาย และด้านความปลอดภัยครับ น้องๆครับ สิ่งที่รัฐจัดหาให้เหล่านี้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ น้องๆควรใช้สิทธิ์ของตนเองให้เกิดประโยชน์ที่สุด เพราะเงินที่รัฐบาลนำมาสร้างและดูแลสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็ได้มาจากการเก็บภาษีของประชาชนทุกคนนั่นเองครับ ดังนั้นเราควรช่วยกันดูแลและรักษาสินค้าและบริการต่างๆ ที่รัฐจัดหามาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ไม่ขีดเขียนกำแพงหรือทิ้งขยะในโรงเรียน การสร้างถนนเพื่อให้เราได้มีถนนที่สะดวกสบายในการใช้เดินทาง เราก็ควรรักษาความสะอาด เพื่อให้เรามีถนนได้วิ่งอย่างไม่เป็นอันตราย สวนสาธารณะที่เราใช้พักผ่อนหย่อนใจ เช่น สวนเบญจสิริ สวนรถไฟ เป็นต้น เอาล่ะครับน้องๆ เรามาสรุปประเภทของภาษีพร้อมๆกันอีกครั้งนะครับ ภาษีมี2ประเภทคือ ภาษีทางตรงกับภาษีทางอ้อมครับ ภาษีทางตรงคือ ภาษีที่ผู้เสียภาษีต้องรับภาระโดยตรง จากการเก็บภาษีนั้น ไม่สามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นเสียได้ เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีนิติบุคคล ส่วนภาษีทางอ้อมคือ ภาษีที่เรียกเก็บจากสินค้า หรือบริการจากผู้ซื้อสินค้า เช่น ภาษีการค้าขายทั่วไป ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ได้เวลาทำกิจกรรมกันเช่นเคยนะครับ ให้น้องๆช่วยกันคิดนะครับว่าภาพต่อไปนี้ใครเป็นผู้จัดหาและให้บริการแก่ประชาชน ภาครัฐ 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 ไม่ใช่ภาครัฐ ภาครัฐ เฉลย ข้อ 1 ภาพโรงพยาบาลของรัฐ รัฐบาลเป็นผู้ดูแล ข้อ 2 ภาพถนน รัฐบาลเป็นผู้ดูแล ข้อ 3 ภาพไฟฟ้า รัฐบาลเป็นผู้ดูแล ข้อ 4 ภาพตลาดนัด รัฐบาลไม่ใช่ผู้ดูแล ข้อ 5 ภาพโรงเรียน รัฐบาลเป็นผู้ดูแล ตอบคำถามกันได้ถูกต้องไหมครับน้องๆ เราอาจจะเคยเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในประเทศของเรามากมาย แต่ถ้าน้องๆยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐดูแลหรือไม่ ก็อาจจะสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้มาเรียนรู้เรื่องภาษีกันนะครับ น้องๆจะได้ทราบกันว่าภาษีคืออะไร และรัฐนำเงินภาษีมาสร้างสินค้าและบริการต่างๆให้กับประชาชนจากไหนกันนะ พบกับคำตอบได้ในครั้งหน้านะครับน้องๆ วันนี้ต้องลากันก่อนแล้ว สวัสดีครับ
แล้วก็มาถึงกิจกรรมตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดค่ะ กิจกรรมนี้ถามว่า สินค้าและบริการที่รัฐเป็นผู้จัดหาและให้บริการแก่ประชาชน มีอะไรบ้าง อีกครั้งนะคะ สินค้าและบริการที่รัฐจัดหาและให้บริการแก่ประชาชน มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนยกตัวอย่างมาให้คุณครู 3 อย่างนะคะทำลงในสมุด อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนตนเองด้วยนะคะ และพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในเรื่องของภาษีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ